จ๊ะเอ๋ <laughs> อยู่ รอใคร ฮะ มอ พี่ เอาลิลลี่ ลี่คนสวย นั่งหันหลังใส่แม่ทำไม รถไฟไปยังนี่ หืม รถไฟไปยังลูก ไหน โอ้เสียงดีแท้เนาะ <laughs> เสียงดีจังเลย เสียงหวาน ไหน <coughs> แม่ยังไม่เห็นรถไฟมาเลย รถไฟมายัง อ่ะ <laughs> รถไฟมายังจ้า โอ้ยมานั่งอาบแดด แดดเมืองไทยทำไมร้อนจัง หนูอาบน้ำยัง หืม หมออาบแล้วนะ หมอ สวยสวยนะ คนสวยเนี่ย สวัสดีผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ หนูลิลลี่ค่ะ หนูเก่ง หนูเสียงดี เอ้ย เฮ้ยนกขี้ใส่ อ่ะยิ้มสวยๆก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้ เร็ว ยิ้มสวยๆ Good morning Good morning ก่อน Good morning สวยแล้ว อุ้ย ใครมา <laughs> อ๋อไม่ต้องไปนั่นกันลูก อืม